เราจะเริ่มตั้งขบวนกันณที่จุดตั้งเมื่อวานนี้ครับที่หน้าอาคารอำนวยการ โรงเรียน วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมชนเชียงรายไทยเยอรมันครับก็ขอเชิญนะครับในเวลา 10:30 น. หวังใจว่าบัณฑิตทุกท่านคงจะทานข้าวกลางวันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะหลังจากนี้ไปแล้วท่านจะไม่มีสิทธิ์นะครับพอเข้าห้องประชุมแล้วจะออกจากหอประชุมไม่ได้นะครับพอเข้าสู่ในห้องพิธีแล้วจะออกจากห้องพิธีไม่ได้นะครับจนกระทั่งโน่นแล้วครับ 3:30 น. อย่างเร็วอย่างช้านะครับถึงจะออกจากห้องประชุมได้ฉะนั้นท่านบัณฑิตคงจะทานข้าวไปเรียบร้อยแล้วน้องๆจะวิ่งพุ่งแสดงความยินดีกับพี่เนี่ยคงจะไม่ทันแล้วนะครับคงจะไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้ก็เวลา 10:30 น. ตามที่นัดหมายกันเอาไว้นะครับ ก็คงจะต้องขอเชิญบัณฑิตนะครับไปพร้อมกันที่บริเวณที่จุดตั้งเมื่อวานครับที่อาคารอำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมชนเชียงรายไทยเยอรมันนะครับ 10:30 น.ครับและขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านอาจารย์นะครับ กรรมการบริหารวิทยาลัยอาจารย์ทุกท่านครับทุกคณะนะครับก็ขอเชิญณจุดที่ตั้งเหมือนจากเมื่อวานนี้ครับเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ขอกราบเรียนไปยังท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านผู้ปกครองที่แจ้งความจำนงเอาไว้ว่าจะเข้าร่วมพิธีในหอประชุมนะครับ การแต่งกายนั้นก็ขอกราบเรียนว่าเนื่องจากเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และก็องค์ประธานพิธีนั้นได้แก่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาตนะครับเราต้องให้ ถวายความ จงรักภักดีต่อพระองค์ท่านฉะนั้นการแต่งกายนะครับ